วันนี้จะเทียบตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ ขอเอา โฟร์ King แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JAECOO ห้า DEEPAL ศูนย์ห้า MG S ห้า แล้วก็ Geely อี เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะไม่เอาตัวเริ่มต้นตัวกลางมา เพราะว่ามันจะสับสนแล้วก็ตัดเรื่องของออปชันออกนะครับ เอาตัวท็อปมาใส่กันเลยว่า จริงๆแล้ว LEAPMOTOR บี สิบ เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ในส่วนของความสดใหม่ของโมเดลเรียงลำดับตามนี้เลยนะครับ รุ่นที่สดใหม่ที่สุดเห็นจะเป็น JAECOO ห้า นะครับ ก็เริ่มส่งมอบที่จีนเนี่ยในช่วง quarter ที่ สาม ปีนี้นี่เองนะฮะรุ่นนี้เหมือนจะไม่ขายจีนนะครับที่แถวแถวอินโดนี่เองนะครับแล้วก็มาประเทศไทยใน quarter ที่สามนะครับสำหรับ JAECOO ห้า ถือได้ว่าเป็นโมเดลที่สดใหม่ที่สุดเลยนะครับรองลงมาก็เป็นรุ่นนี้แหละครับเป็นตัว LEAPMOTOR บี สิบ นะครับเป็นโมเดลที่เริ่มส่งมอบในช่วง quarter ที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ถัดมาก็ DEEPAL เอส ศูนย์ห้า นะครับ quarter ที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มาไล่ๆกันกับตัว MG S ห้า quarter ที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน และที่ล้าหลังสุดเลย พูดกันตรงๆนะครับ ในกลุ่ม บี เอส ยู วี เนี่ยก็คือ Geely อี เอ็กซ์ ห้า นะครับ มาในช่วง quarter ที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ช้ากว่าประมาณหนึ่ง quarter นะครับ ช้ากว่า DEEPAL เอส ศูนย์ห้า แล้วก็ MG S ห้า อันนี้คือเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลนะครับ ถือได้ว่า LEAPMOTOR กับ JAECOO ห้า ก็เป็นโมเดลที่สดใหม่อยู่ พูดกันตรงๆคืออีกนานกว่าจะตกรุ่นนะครับกว่าจะมีพวก minor change ต่อไปพาไปดูเรื่องของขนาดกันบ้างนะครับ ผมไม่ไล่ยาวแล้วกันนะครับ ให้ดูตัวเลขคร่าวๆเลยที่เอามาเรียงกันนะฮะ เล็กสุดเห็นจะเป็น JAECOO ห้า อี วี ครับ สั้นสุดเลยนะฮะ ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยผมใช้คำว่าใกล้เคียงกันนะครับ สี่จุดห้า สี่จุดหก เนี่ยคือใกล้เคียงกัน ความกว้างก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ความสูงก็ไล่ๆกันนะครับ ส่วนฐานล้อเนี่ยเห็นที่จะมีเด่นกว่าเพื่อนก็จะเป็น DEEPAL เอส ศูนย์ห้า นะครับในกลุ่มนี้ ส่วนอีก สาม รุ่นเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ราวๆ สองจุดเจ็ดสาม เมตร ในส่วนของความสูงพื้นดินถึงท้องรถเนี่ยเตี้ยสุดนะพูดกันตรงๆก็คือ MG S ห้า รุ่น V รุ่นอื่นๆเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับอันนี้คือตัวเลขที่เคลมเอาไว้ จบไปในเรื่องของ model year ขนาดของตัวรถนะครับ มาดูเรื่องแพลตฟอร์มบ้างนะครับ ผมให้ดูตามนี้เลยนะครับ JAECOO ห้า เนี่ยใช้ ที วัน เอ็กซ์ แพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มรถน้ำมันที่ modify มา ส่วน LEAPMOTOR บี สิบ เนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม Leap สามจุดห้า เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม แปดร้อย โวลต์นะครับ แต่ว่าสเปคที่ขายในไทยเนี่ยยังคงเป็น สี่ร้อย โวลต์อยู่ ก็น่าเสียดาย จริงๆ ถ้าแอบใส่มาในตัวท็อปเนี่ย แล้วก็เพิ่มราคาอีกสักหน่อยนะผมว่ามันจะสร้างจุดเด่นได้ดีพอสมควรนะ จะเป็น บี เอส ยู วี รุ่นแรกที่ใส่ แปดร้อย โวลต์มา น่าเสียดายนะครับที่ตอนนี้ยังไม่มี แปดร้อย โวลต์สำหรับ LEAPMOTOR บี สิบ นะครับ ในส่วนของ DEEPAL เอส ศูนย์ห้า ใช้แพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน แพลตฟอร์มเหมือนกับรุ่นพี่เขานั่นแหละ เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคงเป็น สี่ร้อย โวลต์อยู่ MG S ห้า ใช้แพลตฟอร์ม Nebula นะครับ ซึ่งก็คือเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า สี่ร้อย โวลต์ และสุดท้าย Geely อี เอ็กซ์ ห้า ก็ใช้แพลตฟอร์ม จี อี เอ Geely Electric Architecture นั่นเองนะครับ เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบ สี่ร้อย โวลต์ ในเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยล้าหลังสุดเห็นจะเป็น JAECOO ไฟว์ นะครับ ถ้าล้ำที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็น LEAPMOTOR บี สิบ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาเต็มนั่นเองนะแต่ว่าแพลตฟอร์มเขาคือเป็นแพลตฟอร์มที่สดใหม่ที่สุดในกลุ่มนี้ มาดูขุมพลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของ JAECOO ไฟว์ เนี่ยถือว่ามอเตอร์เล็กสุดเลย พูดกันง่ายๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับ และไล่กันกับพวก LEAPMOTOR บี สิบ DEEPAL S ศูนย์ ห้า แล้วก็ MG S ห้า S ห้า จะใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ GEELY EX ไฟว์ จะใกล้เคียงกันนะครับกับ LEAPMOTOR บี สิบ แล้วก็ JAECOO ไฟว์ อี วี นะครับสรุปคร่าวๆคือในเรื่องของขุมพลังเนี่ย LEAPMOTOR บี สิบ ถือได้ว่าถ้าเอาแรงม้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มใกล้เคียงกับคู่แข่ง แต่ว่าแรงบิดเนี่ยจะน้อยที่สุดในกลุ่ม ก็เลยส่งผลทำให้อัตราเร่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปด วินาทีนะครับศูนย์ถึงร้อย อัตราเร่งก็เอาตรงคือเร่งช้าที่สุดในกลุ่ม ส่วนเรื่องของ top speed ก็ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับก็รุ่นที่ดีที่สุดก็เห็นจะเป็น MG S ห้า ที่เป็นรุ่น V คือรุ่นท็อปนะครับ มอเตอร์ใหญ่สุด แรงม้าเยอะสุด แล้วก็แรงบิดนี่เด่นจริงๆ อัตราเร่งก็เลย หกจุดหนึ่ง วินาทีนะจากขุมพลังเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ในเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางในการวิ่งนะครับสี่รุ่นเป็น แอล เอฟ พี หมดเลย ยกเว้น MG S ห้า รุ่น V นะครับที่เขาใส่แบต เอ็น เอ็ม ซี มานะครับ เอ็น เอ็ม ซี ก็ผมว่าน่าจะใช้แบตอันเดียวกันกับพวกของ MG X Power นั่นแหละนะ ส่วนขนาดของแบตเนี่ย LEAPMOTOR ถามว่าอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ขนาดแบตที่ให้มาจุเยอะสุดเลยนะครับ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ ในส่วนของตัวท็อปเนาะนะฮะ แต่ว่าระยะทางในการวิ่งเนี่ยไม่ได้เยอะสุดนะครับ ระยะทางในการวิ่งอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ เป็นรองหนึ่งรุ่นคือ MG S ไฟว์ อี วี ซึ่งตัวนี้เขาใช้แบต หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวแต่ว่าบังเอิญว่าเป็น เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ซึ่งประสิทธิภาพมันจะดีกว่านะครับ ก็เลยส่งผลให้ได้ระยะทางวิ่งมากกว่านั่นเองนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ก็อยู่ที่อันดับ สอง ในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ระยะทางในการวิ่งนะครับสำหรับ LEAPMOTOR บี สิบ นะครับ หลังจากแบตแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดูในส่วนของเรื่องของการชาร์จอะนะ การชาร์จไฟของ LEAPMOTOR บี สิบ นะครับ ถ้าดูจากชาร์ตที่โชว์อยู่คร่าวๆเนี่ย การชาร์จไฟของเขาจะอยู่ที่ความเร็วราวๆ สาม ซี นะครับ สาม ซี ในส่วนของการชาร์จไวแบบ ดี ซี ส่วน เอ ซี เนี่ยก็อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ เอ ซี ก็ค่อนข้างจะโอเค ส่วน ดี ซี เนี่ยเขาจะไปคู่คี่กับ DEEPAL S ศูนย์ ห้า นะครับ มีการชาร์จไวที่ สาม ซี เช่นเดียวกันนะครับ เร็วเท่าๆกัน ถือได้ว่าในกลุ่มของ บี เอส ยู วี เนี่ยเรื่องของการชาร์จไวเนี่ยนะครับ LEAPMOTOR บี สิบ ก็ไม่ได้เป็นรองคู่แข่งเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มผู้นำนะสูสีกับ DEEPAL S ศูนย์ ห้า แล้วก็อาจจะรวมถึงสูสีกับเจ้าตัว Aion V ด้วยซ้ำไปนะประมาณ สาม ซี ศูนย์บริการเรื่องของการลงทุนกันบ้างนะครับ จริงๆก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้แบบว่าอัปเดตแบบเรียลไทม์อะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นข้อมูลเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วแล้วกันนะครับ ในเรื่องของศูนย์บริการเนี่ยอันดับหนึ่งในกลุ่มนี้เห็นจะเป็น เอ็ม จี นะครับ อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่งนะครับทั่วประเทศไทย รองลงมาก็เห็นจะเป็น JAECOO นะครับในส่วนของ Omoda JAECOO นะศูนย์บริการ หกสิบ แห่งนะครับ ใกล้เคียงกันกับ DEEPAL DEEPAL ฉางอันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม แห่ง ตามมาด้วย Geely นะครับอยู่ที่ราวๆยี่สิบสอง แห่ง และรั้งบ๊วยด้วย LEAPMOTOR นั่นเองนะครับอยู่ที่ เก้า แห่ง ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่หลายๆ คนกังวลนั่นเองนะครับในเรื่องของศูนย์บริการนั่นเองนะครับ ตัวเลขก็บอกเราอยู่ว่าค่อนข้างจะมีน้อย ส่วนใหญ่อยู่ที่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ ตามหัวเมืองใหญ่ๆ ก็อาจจะมีอยู่ประมาณสักหนึ่งที่นะครับ ประมาณนั้นภาคละหนึ่งที่ก็ยังคงน้อยอยู่ นี่คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวไทยหรือว่าชาวช่องเนี่ยค่อนข้างจะกังวลนะครับในเรื่องของ LEAPMOTOR B สิบ เรื่องของบริการหลังการขายนะครับ แอดแถมมาให้ด้วยในส่วนของเรื่องของการลงทุนและการตั้งโรงงานนะอัปเดตนิดนึง JAECOO เนี่ยภายใต้เครือเชอรี่นะครับก็ตั้งโรงงานเรียบร้อยแล้วเพิ่งเริ่มผลิตในช่วงเดือนนี้นี่เอง ส่วน LEAPMOTOR เนี่ยไม่มีแผนตั้งโรงงาน DEEPAL หรือว่าฉางอันเนี่ยก็ตั้งโรงงานไปแล้วเริ่มผลิตมาแล้วประมาณราวๆสามเดือนนะครับส่วน เอ็ม จี เนี่ยแน่นอนว่าเขามาตั้งนานแล้วนะครับมีโรงงานแล้วก็ผลิตมาในไทยเนี่ยมากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับประสบการณ์ ส่วน Geely ก็ยังไม่มีแผนตั้งโรงงาน ในเรื่องของความพร้อมเนี่ยในกลุ่มนี้ก็แน่นอนว่า เอ็ม จี ค่อนข้างจะกินขาดตามมาด้วยสูสีคู่คี่กันระหว่างฉางอัน DEEPAL กับ Omoda and JAECOO รวมไปถึง Chery ด้วย อีก สอง รุ่นเนี่ยทั้ง Geely แล้วก็ LEAPMOTOR เนี่ยยังไม่ค่อยมีแผนที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็การทำการตลาดในประเทศไทยนะครับไปดูยอดขายกันบ้างคร่าวๆนะครับ อัปเดตยอดขายในไทยนะครับ ความร้อนแรงเป็นยังไงกันบ้างในกลุ่มนี้นะครับ ในส่วนของ JAECOO ไฟว์ เนี่ยแน่นอนว่าเพิ่งเปิดจองไปเมื่อช่วงน่าจะเดือน แปด เดือน เก้า ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ยอดจดทะเบียนผมเอาเดือนสิงหามาเนาะก็เลยยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องรอยอดเดือนเดือน เก้า เดือน สิบ นะครับ ตอนนั้นก็จองเยอะอยู่นะ สี่พัน ห้าพัน คันนะ แต่ว่าต้องมารอลุ้นยอดจดอีกทีนึงนะครับ ก็ยังไม่มียอด JAECOO ไฟว์ ส่วน LEAPMOTOR B สิบ เนี่ยก็แน่นอนว่ายังไม่มียอดนะครับ อื่นๆ DEEPAL S ศูนย์ ห้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง คัน MG S ไฟว์ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คัน และ GEELY EX5 หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คันนะครับ MG S ห้า เหมือนจะยอดจดเยอะกว่า แต่เข้าใจได้ว่า DEEPAL S ศูนย์ ห้า น่าจะยังส่งมอบได้ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็เลยตัวเลขอาจจะยังไม่ขึ้นนั่นเอง สุดท้ายมาดูอีกรอบนะครับ เรื่องของราคานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับ ถ้าเรายังไม่พูดถึงเรื่องของราคาเนี่ย ผมมองว่าถ้าเอาเรื่องของสมรรถนะตัวรถอย่างเดียวเนี่ย LEAPMOTOR B สิบ แทบจะ ไม่ได้เป็นรองคู่แข่งในเรื่องใดเลยนะครับ มีแค่เป็นรองในเรื่องของระยะทางในการวิ่งนะครับ เป็นรอง MG S ห้า อยู่ประมาณสัก สี่สิบ กิโล เอ็น อี ดี ซี นะ เรื่องอื่นเนี่ยคู่คี่สูสีนะครับ ที่เด่นกว่าชาวบ้านเขาก็เห็นจะเป็นเรื่องของความสดใหม่ของแพลตฟอร์มนั่นเอง แล้วก็ความสดใหม่ของโมเดล ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังใน บี เอส ยู วี ก็เห็นจะมีรุ่นนี้นะครับ LEAPMOTOR B สิบ มี MG S ห้า แล้วก็ DEEPAL S05 มีแค่ สาม รุ่นที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเอง ทีนี้มาดูราคากันบ้างนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่ สาม รุ่นนะครับ เก้าแสนทอน หนึ่งพัน นะครับ ส่วน LEAPMOTOR B สิบ เนี่ยเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถูกกว่าประมาณ หนึ่งแสน คุณก็ลองดู ถูกกว่า หนึ่งแสน เนี่ยจะทำให้คุณรับความเสี่ยงหลังการขายได้ไหม ก็ลองลองดูนะครับ ในส่วนของตัว Product เองผมว่าไม่ได้เป็นรองในเรื่องใด ๆ เลย อย่างที่ได้กล่าวไปนะ ส่วน JAECOO 5 เนี่ยก็หลุดโลกไปเลยนะครับ ถูกกว่าชาวบ้านเขาถูกกว่า สามแสน เลยนะฮะนะครับ แล้วก็ถูกกว่า LEAPMOTOR อยู่ สองแสน นะก็ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้เอามาฝากกันว่า LEAPMOTOR B สิบ เนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วเขาอยู่ตรงไหนนะครับ position หรือว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่อันดับต้นๆ หรืออยู่อันดับรองๆนะครับ ถ้าถามแอดมินคร่าวๆเนี่ยแอดมินมองว่าในเรื่องของตัว Product เองตัวรถเองอย่างที่ได้บอกไปนะค่อนข้างจะไม่น่าห่วงนะครับค่อนข้างจะดูดีแล้วก็จริงที่จีนเนี่ย LEAPMOTOR เนี่ยเป็น top ห้าในเรื่องของยอดขายเลยนะเป็นแบรนด์ top ห้าที่ขายดีพูดตรงๆนะ ตัวนี้ก็เป็นอยู่ในเครือ Stellantis นะครับซึ่งเป็นเครือที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์ในเรื่องของยานยนต์มามากมายนะครับทำตลาดอยู่ในกลุ่มประเทศทางยุโรปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัว Product เองไม่น่าห่วงนะครับไม่น่าห่วงครับซื้อได้เลยครับพูดตรงๆตรงนี้นะคุณก็ลองดูว่ายอมรับความเสี่ยงได้ไหมนะครับในเรื่องของหลังการขายซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแอดมินเองก็ไม่กล้าพูดว่ามันจะดีหรือไม่ดีมันจะแพ้หรือไม่แพ้ยังไม่กล้าพูดนะครับก็ต้องรอติดตามกันอีกเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับก็ลองดูว่าในความที่ถูกกว่า หนึ่งแสนเนี่ยแต่ว่าได้อะไรหลายๆอย่างเท่าๆกันเนี่ยคุณจะกล้าซื้อหรือเปล่าลองดูครับลองดูสรุปสั้นๆคือตัว Product น่าสนใจเลยนะครับแต่ว่าต้องลุ้นเรื่องของหลังการขายนะครับ